กับสำบายดีและสวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขนะครับเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้ 6 โมงเช้าเนาะ อยู่ที่หม่องขายของพี่น้องเอ้ย ก็หลายคนเนาะ ลูกค้ามาต้อนรับ มารอใส่บงใส่บาตรพร้อมๆ กันพี่น้องเอ้ย ตู้คำก็สิเตรียมตัวใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเนาะ กลับมาฮอดมาถึงนะพี่น้อง ผลไม้ก็เยอะแยะเลยนี่เนาะ สวัสดีเด้อ สบายดีเนาะ แม่ค้าผลไม้ สบายดีจ้า
สบายดี
มีแก้วมังกรนะครับ
แก้วมังกร
แล้วก็
เงาะ เขียวเสวย
เงาะเขียวเสวย
กิมจู
กิมจู ผักก็มี มาแล้ว พระมาแล้ว
ไม่ได้อยู่นานขนาดนี้ใช่ไหม เอามาอยู่กับผมต้องเท่าไหร่อะ คิดดู
ก็เหมือนหนูอยู่กับพี่กีอะ 20 ปีอะ ตั้งแต่แม่น้องไม้ไม่เกิด บอกแล้วไง ถึงเวลาจากมันก็ต้องจาก
เราจากสองอย่างนะ
ใช่ จากเป็นจากตายแค่นั้นแหละ
อันนี้จากเป็น
มนุษย์เราก็อย่างเงี้ย
ไปเพื่อนที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
ปุ๊บปั๊บอ่ะ ว่าหัวใจ แต่ที่เป็นนี่คือเบาหวาน ความดันอะไรที่ว่าพาเขาไปนั่นแหละ น่าไปสแกนสมองเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่มีเลือดคั่ง ไม่มีอะไรไง
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว พระมาแล้ว อ่ะ พระเป็นมือกล้องให้หน่อยนะครับ
เอามุมใด
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
โอเค ใส่บาตรเรียบร้อย ฟักทอง แครอท มีครับ โอเคเนาะพี่น้อง หลังจากที่ทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยเนาะ กะขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ บุญอันใดที่ได้เฮ็ดก็ขอให้ฮอดให้ถึง แต่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดกะอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ย มื้อนี้เต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย เต็มรถเลยนะครับนะ บ่ฮู้ว่าจะไปฮอดไสมื้อนี้เนาะครับ สิเบิดบ่เบิด ไปฮอดไสยังบ่ฮู้เลย ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ พระเพิ่นย่างใส่บาตรทั่วหมู่บ้านเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ทางในเป็นจั่งใดพี่น้องครับ บรรยากาศ บรรยากาศดี
อันนั้นมะละกอไม่อร่อยเลย เนื้อขาวไม่แดงเลย จ้า เต้าหู้กรอบนะ หวานไหม
อะไรก็ได้ พี่นุ้ย แต่แค่กินที่บ้าน
อันนี้มันแปดอัน เราใส่ไปสอง ก็เหลือหก เราใส่ไปสองอัน เหลือหกอัน
มันน่ารักดี
นี่ไงพี่นุ้ย นี่ไง
อะไรอ่ะ
นี่ไง มาลองกินเลย นี่เราไม่กิน
ฟักทอง พี่เงินจ้า ฟักทองจ้า
มีลูกเกด มีเต้าหู้ ดี
ลูกเล็กแต่หวาน บ่ได้เอาตังค์ไปเด้อ
จ้า จ้า
นี่เขียวเสวยเหรอ
เขียวเสวย
30 บาท เอาไปเพิ่มเลยพี่
มันน่ารักเลย
วันนี้มะละกอก็มีนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวโทรถามพี่ ขนมก็มีนะครับ ขนม สวัสดีครับพี่ตีตอนเช้า
สวัสดีครับ
ครับผม
นี่อากาศสดใสเลย
สดใสดีเนาะ ผัดถั่ว ผัดเครื่องใน ผัดหน่อไม้ ผัดกะเพรา อะไร พริก
ไก่กระเทียม
พริกไก่กระเทียม ขนมก็มีด้วยวันนี้ นี่พี่น้อง FC เพิ่นว่า โอ้ย ขอบใจนะที่ถามพี่ตี้ให้ เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังครับเนาะ เพิ่นก็อยากฮู้ พี่ตี้เพิ่นก็บอกว่าเป็นคนโคราชนะครับ โคราชบ้านเอง เพิ่นว่าเนาะ เอ้ย จักบาทเด้ อันนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้ข้าวโพด ผักดิบยังไม่สุก <laughs> ไม่ใช่ข้าว มีแต่ขนม <laughs> ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่อ้ายบ่ทิ้ง นี่นะครับเด้อ ผักได้ดีครับ ดูก่อนจ้า ดูก่อน ผักกระเฉด ง่วงนอนมากเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ รู้สึกว่า เริ่มแบบว่ามันเก็บสะสมความอยากนอน หิวนอน แบบหลายมื้อเลยได้พี่น้อง หรือว่าสิเข้า 3 อาทิตย์แล้วเนาะครับ ทุกคำ เพราะว่านอนน้อยเนาะพี่น้อง เวลาตื่นเฮ็ดเวียกมันสิหลายกว่า แต่ว่านอนบ่ได้เต็มที่ กลางคืนนอนบ่เหมือนกลางเว็น เอ้ย กลางเว็นบ่นอนบ่คือกลางคืน กลางคืนนอนจะนอนสนิทกว่า หวานกรอบฟูร่อน เนื้อดี เม็ดไม่ค่อยมี เงาะกับลำไย น้ำตาลเยอะ เออ วันนี้จะเป็นยังไงเนาะ คือเงียบๆ แท้เนาะ ปกติตอนเช้าคือบุ้มบั่มบุ้มบั่มบุ้มบั่มเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวโพดนี่ก็สี่แพ็คพู้นพี่น้อง เหมือนเดิม เพิ่มเติม
กับข้าวอยู่เหรอ
เดี๋ยวมาขายผลไม้สิรอดอยู่บ่
ไป
ขาย
ขายทางไหน
ไปขายทางน้องเคยพุ่นน่ะ
ก็ได้คือกันแล้วสิเป็นหยัง
เพราะว่าทำมักเว้ามักปากน้องเคยแล้วเมื่อบ้านกับผู้นี้ได้ขายผักขาเรา
แม่นแหละได้ดีแหละ
มันแบบ เบิ่งก็บ่เป็นตานะเพราะว่าง่ายๆนะ
จักแหล้วคือ คนเราจะมองที่อันนั้นแหละเนาะ
บ่เฮาเคยเอามานำเทื่อหนึ่ง มาว่าไปเห็นลูกค้าซื้อของว่าปวดขี้ปวดเหี่ยวว่าแหละ อะโอ้ย อย่ามาข้างเดียวกันก่อนมันอยู่คนละที่เลยจักในใดบ่งามเลย
บรรยากาศมื้อนี้สดใสพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดร้อนแน่ๆเลย บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องจังใดก็เดี๋ยวตู้คำจะอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตู้คำก็ขอลงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว พบพ้อกันเจอกันสักครู่พี่น้องเนาะต่อกันนะครับ ตั้งแต่ใส่บาตรแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะก็
เดียว
เงียบพอสมควรมื้อนี้นะครับ ยังคือเก่า นกก็มาขี่ลงมาพูนเกาะสายไฟนะครับ เกาะสายไฟขี่ลงมานี่เต็ม อย่างน้อยหนึ่งนี่ถือรถพักนี่ จังสันน่ะเรียบร้อยเลยครับผมนี่ ขนมก็มี ดีแต่ว่า ไหลมาหน่อยหนึ่ง
อย่างพอเหรอคะ ผักคะน้าค่ะ
ล้างแล้วนะครับ ไปล้างแล้วโอ้ย นก ขี่ใช่ พุ่งตกลงมาแต่หลังคา สายไฟ สวัสดีครับ
ตังน้องเขา80 บาท
น้องเขา
เมื่อกี้นี้มี
เดี๋ยวเข้ามาเขาล้างนั่นแป๊บนึง
ฮะ
เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวเข้ามาครับ
อ๋อเดี๋ยวเข้ามา
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเอา มีหัวหอมใหญ่ไหม
หอมใหญ่นี่
มีไหม
หอมใหญ่ไงวะ
อะไรอ่ะ
ขี้นก ขี้งูนก
ขี้นกเหรอ
หอมใหญ่
อ่ะโอเค
อย่างเดียวเหรอ อย่างเดียวเหรอครับ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
20น้องเขา80ใช่ไหม
ใช่บ่ใช่บ่ครับทางนั้น
ที่ถุงใหญ่ไหมอะ ใส่รวมหน่อย รวมกัน
ขอบคุณมากนะ
โอ้
วันนั้นสวยอร่อย
ใช่ วันนี้ไม่สวยเราอ่ะ มีคนชวนซื้อแล้วบอกไม่ได้เรานัดเขาแล้วว่าเราจะซื้อเงาะ
นะ
เออเนี่ย
ก็เลือกเอาเลือกเอา
ไม่เอาเลือกก็ไม่มีหรอก
นี่มาทางนี้เลยสวย <laughs> ผักสวยพี่กุย
จะมีไปทำอะไร
ช่วงนี้ไม่ค่อยทำกับข้าวเนาะ
กินจืด อร่อยนะ
ขายดีแน่ๆวันนี้นก นกอึ
ตกลงไม่มีขนมพี่อ่ะ กล้วยเอ้ย
ไม่มี พี่เขาหาเจอไม่เจอ
เหรอ
ต้องไป ตรงเขาขายขนมใหญ่
หนูเหรอคะ
ๆรถมาครับ
เค้กลิ้นจี่ค่ะ
อร่อย ลูกเขาทำเอง
ปลาทมปลาทูนอนสะแงงแกงกองแกงนะครับผมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ วันนี้ขายไม่ดีกลับไปโดนแน่ๆ เอาให้หมดเอาให้หมด <laughs> พี่สอนงง
ไม่มี
เขาไม่ฝันแล้ว แต่แม่ เป็นเค้กข้างล่างเป็นเค้กไงข้างบนเป็น
หอมใหญ่มีถุงเดียวเหรอเนี่ย ถุงกระเทียม
ค่าสั่ง บ่ได้หอมแดง
ครับ
ให้มันตายห่าให้หมดเลย ประเทศไทยคนไทยล่ะเป็น
เป็นอะไรเข้าบ้าน
เบื่อเหี้ยอะไร
เห็นพี่คิดมาหนูก็จะเข้าบ้านละ
ไป
แล้ว
เดี๋ยวพี่บอกไอ้ก้อยพี่จะเข้าพี่จะถามตีเหมือนกันว่าจะให้ไอ้ก้อยมันไอ้อ้อยมันช่วยจัดร้านหรือเปล่า
อะไร
ก้อยลง ผักโขมไม่ไปลวก
ไปแล้วเห็นป้าคิดมาหนีกันหมดแล้ว
เออดีกันหมด
เท่าไหร่
เด็กก็บอก อะไร
เหี้ยพวกเหี้ย
นั่นเห็นไหมกูบอก
<laughs>
เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรมึงสาธุ
สาธุ
มึงเคยเห็นไหมล่ะเรือจอดบนบก น้ำเท่ากระติกระตุ่มตีน ยืนแจกของ
จะไปไหน
ท่านนายกท่านนายกกูละมึงแม่งกูไม่ให้แดกหรอกบอกเลยกูไม่กล้วย
ยกขายกแข้งเหรอ
ไม่ดูเหรอไอ้ไม่เห็นเลยที่ข้าวผัดอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นเชยแล้วไอ้มาใหม่คือน้ำครึ่งกระตุ่มตีน
<laughs> ไอ้นั่นเชยแล้ว
แล้วเอาเรือขึ้นไปจอดบนแท่นแล้วก็นั่งบนเรือกัน
ไปไปพี่เงินไปไป
<laughs> ท่านนายก จริงๆนะโอ้โห
อ่อนด้วย
ทำไปได้ยังไง
อ่อนด้วย กระเฉดนี่เหรอทำไปได้ยังไง
ไม่ใช่ น้ำครึ่งกระตุ่มตีนน่ะโอ้โหแล้วไปนั่งเรือแจกมึงเอาไปยืนแจกเขาก็ได้เลย
<laughs> อ๋อ
มันโอ้โห มึงไม่รู้อภิมหาตอแหลทั้งพ่อทั้งลูกเลย
<laughs> น้ำมันก็ไม่ลึกใช่ไหม
จันไรจริงๆ อ้าว โอ้โหมะระสวยสวย
มะระก็สวยมะระก็สวยครับ
ทุกอย่างเลยมะละกอก็สวย
ใช่ สวยไปหมดเลยวันนี้ ฟักทองก็สวย
สวยไปหมดเลยว่าผักนี้น้อย เดี๋ยววันเสาร์กูก็ซื้อไอ้นี่ไปผัด มึงเอามาหลายๆถุงเลยนะ
ครับผม ใช่ได้ วันนี้ก็เดือทุง
นี่ถุงละครึ่งโลหรือโลหนึ่ง
เกือบครึ่ง เกือบ ประมาณ5 ขีด6 ขีด
เอามาสองถุงอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
เอาถุง
วันนี้ก็มาเยอะอยู่แต่เดือถุงเดียวกระเฉดเอาไหมเจ๊วันเนี้ย
ขายดีวันเสาร์นะมึงอย่าลืมนะกูจะทำกับ
ได้ได้ปะ
ราดหน้าให้ลูกกูกิน
โอเคครับผม กระเฉดไม่เอาหรอ
ไม่เอาโอ้โห ลืมไปยังไม่ได้แดกเลย
ครับผม
ก็เลยไปแล้ว แบงค์500
ใส่
เออ
มีแต่ปะคนเดียวแหละ
เออ
เราแต่
ไม่เรื่องจะทำ
ถ้าหนูอยู่หนูจะพยุงแกตลอด
แต่ถ้าเขาไม่ทำพวกมึงก็ไม่มีงานทำ
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเป็นคนไทย
<laughs>
หนูไม่ตกงานอยู่แล้ว
พูดไปพูดมา
เออ
จบตรงที่เดี๋ยวพวกมึงไม่มีงานทำดีมากเลยพี่คิดกลับมาไหนเนี่ยไอ้วัวน้อยไอ้เนี่ย
อันนี้20ครับคณะ
เนี่ยรีบไปรีบพี่คิดเนี่ย
สวยป่ะสวยเลือกไว้เลยเลือกไว้เลย
บอกด้วยนะบอกให้
เดี๋ยวใส่ถุงให้
ปลอดภัยนะ
จ้าจ้า
อันนี้อะไรมานะแมว
ครับสวย
สาวๆไปซื้ออะไรกันจ๊ะ
วันนี้ถูกว่าไฟ
เยอะสุดแล้ว
แล้วจูเหรอ
โอ้โห
จะเป็นปีแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็นแฟนแกขี่รถไปไงว่าใคร
อ้าวเอาข้าวกันไปกูพูดมากเดี๋ยวน้ำลายลง
<laughs>
น่าจะเกือบปีแล้วนะ
ใส่ก็บอกปิด
อ่ะใส่ถุงปิดให้หน่อย
ไม่ได้ใส่ไงจะพูดมากด้วย
สนใจอะไรเปล่า
แล้วไป
ว่าสนใจอะไรเขาไหม
ผัก
ผักสวยเนี่ยผักสวยดี
ผักกาดขาวสวยครับ
ผักสวยเนี่ย
อุดหนุนมันหน่อยเถอะ ถึงมันจะเป็นคนลาวแต่มันเป็นคนดีเรายกเว้น
คนนี้มาแรกๆเลยนะ
เอาด้วยเดี๋ยวร้าย
ครับ
อันนี้ไอ้หนู
มันเขาขายเป็นซีก
ไม่ บางคนเขาชั่งกิโล เราไม่เห็นเขาชั่ง จำไม่รู้
อ๋อ มันขายเป็นลูก
นี่ครับ สวย
ไม่รู้ป้าจู้ไป โอ้ ยังไม่เผากันเลย
พูดตะกี้นี่เอง
ไปเกิดมามั่งป่านนี้
กันบ่อย เมื่อกี้เห็นแฟนแกไง ก็ถึงบอกว่า เฮ้ย ไม่เคยเจอแฟนแกนานแล้ว
ลูกแกน่ะ อีกระเทยอ่ะ มันอ่านคำบรรยายนะ ฉันน่ะนั่งร้องไห้น้ำตาแตกแล้วแตกอีก
จนจะไปเกิดแล้วป้าจู้
ป้าจู้เหรอ เอา ป้าจู้เสียแล้วเหรอ ผมก็ว่าอยู่ไม่เจอ แต่ไม่ได้ถาม คิดว่าแกย้ายบ้านไง
ถ้างั้นแกก็ปั่นจักรยานออกมาแล้ว
อ๋อ
นานๆ ก็ต้องออกมากิน
เฮ้ย เนาะ นี่แหละความเป็นความตาย
เราเห็นกันจึงว่าอยู่
แม่น
บ่จากเป็นก็จากตายหน่อย
พี่เครือ เดี๋ยวมาดูนะ
หนุน หนุน
ไม่จากเป็นก็จากตายใช่ไหมพี่ อย่างเรานี่จากเป็นเนาะ เดี๋ยวก็มาเจอกันเนี่ย ไปบ้านก็มาใหม่
กันไม่รู้ว่าเรามาเจอกันจึงมาอยู่
เนาะ โอ้ ผมว่าอยู่ คือบ่เห็นป้าจู้วะ ตกใจหยัง หมาเห่า
นี่มันได้ถุงเงินที่ใส่น้ำกันเลย
แค่นี้เหรอป้า
ว่าให้รีบออกไป ข้าวต้มของล้น ตั้งแต่ที่ออกไปแล้ว ก็หนูก็เลยบอกว่าข้าวต้มเขาไม่โทรมาสั่ง แล้วจะไปกล้าเก็บได้ไงอ่ะ เออ เก็บไปก็โดนด่าดิ
ใช่
ถูกไหม เขาไม่อนุญาต แกไม่อนุญาตนะ
เขายังไม่บอกใช่ไหม
เออ หนูไม่เก็บลืมสี่ลืมห้าหรอก
โอเคนะครับพี่น้อง ตู้คำก็คือจะได้ขอตัวลงแล้วก็จบคลิปเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ก็คือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีครับผม